สวัสดีแฟนเพจแล้วก็สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับอ่า จากแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับอ่าวันนี้ปนปิดนะครับ อ่าท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับอ่านี่นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีอาการนะครับ เกี่ยวกับอ่ามดลูกหย่อนตกขาวนะครับอ่า ริดสีดวงนะครับใส้เลื่อนไม่ฟิตกระบังลมนะครับอ่าสตรีวัยทองปัสสาวะเล็ดมดลูกต่ำมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่ปวดประจำเดือนมาไม่ปกติมดลูกไม่กระชับ อ่าน้ำเหลืองเสียความดันมะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่โอนก่อนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกโอน เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ เก็บเงินจ่ายหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เพิ่ม ห้าสิบบาทนะครับ เป็นชุดละ หนึ่งพัน บาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกเก็บปลายทางนะครับ สนใจอย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ